ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของเกม Anime Adventure นะครับ ก็เป็น map Anime Adventure เนาะเออนี่นะครับเขาได้ประกาศทำการประกาศอัปเดตแล้วนะครับว่าในอาทิตย์นี้มีอัปเดตแน่นอนนะครับเขาบอกไปแล้วนะว่านี่นะครับอัปเดต coming this week นะครับก็คืออาทิตย์นี้อัปเดตนั่นเองนะครับใน map Anime Anime Adventure นะฮะโอ้ลิ้นพันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยมีอะไรที่จะมีโอกาสเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับอ่ะก็ใครอยากส่งอัปเดตเข้ามาที่วิกิลิงก์ตัวนี้ได้เลยนะครับก็พี่จะเอาโพสต์หรือว่าโปรนะครับของเจ้ามาโอนะครับของคุณมาโอแล้วกันอย่าเรียกเจ้าเลยนะครับของคุณมาโอเนี่ยมาเทียบให้ดูนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะเพราะนี่นะครับก็ในวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับเขาได้เปิดโหวตว่านี่นะครับเขาแบบประมาณว่าเราอยากเห็นตัวฟาร์มเงินใหม่เป็นตัวไหนบ้างนะครับก็จะมีให้โหวตทั้งหมดสี่ตัวนะครับจะเป็นนามิในวันพีซเอสคานอเจ็ดบาปนะครับแล้วก็เป็นลีโอไลโอนะครับไม่แน่ใจว่าจาก ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับจากเรื่อง Hunter Hunter เนาะแล้วก็อิชิราคุนะครับก็เป็นคนขายราเมงในเรื่องนารูโตะนะครับผลโหวตมากที่สุดก็คือนามิวันพีซนั่นเองนะครับไม่แน่เราอาจจะได้เห็นภาควาโนะก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเขาก็บอกไปแล้วนะครับสำคัญก็คือประมาณว่าโพลนี้ไม่เกี่ยวกับ unit ไม่เกี่ยวกับอัปเดตหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่ออัปเดตหน้าด้วยเนาะอันนี้พี่น่าจะพูดถึงไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับที่เคยส่องอัปเดตไว้เนาะอ่ะข้ามไปนะครับแล้วก็นี่นะครับในวันที่สิบหกเดือนสิบสองหรือว่าสิบหกธันวานะครับอ่ะเขาก็ได้ทำการให้เราโหวตนะครับว่า อ่าประมาณว่าเราต้องการอยากเห็นตัวไหนที่จะเป็นหุ่นยนต์ให้เราบังคับอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณว่าเหมือนวางตัวปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปขี่มันแล้วก็ไล่ฟาดมอนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวที่เขาให้โหวตนะครับมีซาสึเกะร่างซูซานโนโอเอ้ยคุ้นๆนะตัวนี้นะครับนารูโตะในร่างเก้าหางนะครับเวจิต้าในร่างเกรดอาเบะแอปแอปเจเออ เออพี่อ่านถูกหรือเปล่าอันนี้ขออภัยนะครับเพื่อไม่แน่ใจว่าร่างไหนนะสำหรับเวจิต้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นลูรุชนะครับในร่าง robot เนาะก็เหมือนอาจจะให้อีโวอีกขั้นไม่ก็อาจจะ buff มาก็ได้นะครับสำหรับลูรุชเนาะแล้วก็มีไคโดในร่างมังกรนี่ผลโหวตมากที่สุดคือไคโดนั่นเองนะครับรองลงมาก็จะเป็นซาสึเกะร่างซูซานโนโอนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะนี่นะครับต่อมานะครับจะเป็นอนิเมะอันนี้ก็ อัพไปแล้วนะครับเป็นโจโจ้มาเนาะอ่ะข้ามไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในด้านของ game pass เขาก็จะถามว่าเรื่อง value นะครับช่างมันไปอันนี้เราไม่ต้องสนใจอะไรมากเนาะเพราะว่าอ่าสายเทรดทุกคนน่าจะไม่ได้เทรดเยอะขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าใครสายเทรดก็ลองดูได้นะครับว่าในวิกิลิงก์เขาให้มูลค่าอะไรมากขนาดไหนนะครับลองทักไปถามมาโอเองก็ได้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพูดในช่วงอัปเดตคริสต์มาสว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็พูดถึง passive ที่ถูกปรับมานะครับนี่เลย อ่ะก็ ล่าสุดใน part Celestial นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับแนบในนี้เลยก็คือเป็นนี่นะครับเป็นเพิ่ม damage ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครเพิ่มระยะ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม damage นี่เห็นไหม นี่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น True Damage นั่นเองนะครับเขาก็จะบอกว่าเจ้า Celestial นะช่วยเพิ่มอ่า average ดี พี เอส หรือว่า ดี พี เอส เฉลี่ยนะครับเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับโคตรดีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Golden นะครับก็เพิ่มเงินนะครับเขาได้ทำการ buff damage มาจาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับสำหรับ Golden เนาะเออแต่ก็มันยังดีมันดีเฉพาะสำหรับบูมากับ Speed Class นะครับเออก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นอัปเดตวิกิของ แปดจุดหนึ่ง นะครับข้ามมันไปเนาะข้ามไปยาวๆเลยแล้วก็ในวันที่ สามสิบ ธันวานะครับเขาได้ทำการเปิด โหวตโพลอีกทีหนึ่งนะครับก็คือคิดยังไงกับเจ้าเอเดสนะครับถ้าทำให้มันตีแอร์ได้แต่ไม่สามารถ freeze ได้ นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าประมาณว่าให้มันตีแอร์ได้หรือว่าตีแล้วไม่ freeze เออตีแอร์แล้วไม่ freeze กับตีพื้นแล้ว freeze อันไหนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ผลสรุปที่ได้มาก็จะเป็นในด้านของ freeze ได้แต่ตีแอร์ไม่ได้นั่นเองนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ผลโหวตอนิเมะล่าสุดอันนี้น่าจะเป็นล่าสุดของโพลเขานะครับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งก็คือหนึ่งมกราปีใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็นโหวตห้าอนิเมะนะครับเอ้ยหกอนิเมะสิจะมี My Hero นะครับมี Chainsaw Man มีเจ็ดบาปมี One Punch Man นะครับมี Sword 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 Art Online นะครับ <laughs> แล้วก็มี Fate นั่นเองนะครับ ผลโหวตมากที่สุดจะเป็นเรื่องของเจ้า เอ่อ Chainsaw Man นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ Chainsaw Man เนาะแล้วก็มีลุ้นนะครับตอนนี้มาโอได้ทำการเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเองเป็น รูปของเจ้า พี่จำชื่อพระเอกไม่ได้แล้วลืมเฉยเลยนะครับดันจิหรือเปล่านะฮะเออนี่นะครับแล้วก็อยู่กับเหมือนพี่จะเรียก Zero Two ซะแล้วขออภัยนะครับ <laughs> นี่นะครับเขาก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์มาเนาะก็มีลุ้นนะครับเพราะว่าใน part แรกของวัน Chainsaw Man พี่จะเรียก One Punch Man นั่นเองแล้วโอ้ขออภัยนะฮะลิ้นพัน <laughs> part แรกของ Chainsaw Man จบไปแล้วนั่นเองนะครับก็อาจจะมีมาก็ได้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ส่วนมากอนิเมะที่เข้ามาจะเป็นอนิเมะที่มันมีหลายภาคแล้วหรือว่ามีแบบจบไปแล้วช่วงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูเนาะแล้วก็ผลโหวตรองลงมาจะเป็นเรื่องของ Fate นั่นเองนะครับอ่ะลองมาอีกทีนึงก็จะเป็นเจ็ดบาปนะครับแต่เจ็ดบาปนี่เห็นเข้าไหนก็บินตลอดเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลโหวตอนิเมะล่าสุดนะครับแล้วก็จะมีเป็นการพูดถึง stat ตัวละครที่สามารถอัปเกรดได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เขาก็จะบอกอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือหลังจากที่เราใช้ไอเทม Evo ก็จะทำให้เอ่อ max out out stat นะครับ for a unit ก็คือน่าจะประมาณว่าอัพ unit พอ Evo แล้ว stat ก็จะ max ไปเลยนะครับไม่ก็อ่านี่ก็จะเป็นโชว์เรื่องของ current stat นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบเกมใหม่นะครับเป็น quality of life อะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มแล้วก็น่าจะเป็นระบบการอัพตัวละครนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการอัพแบบ ใช้ของอัพนะครับอาจจะเป็นใช้ผลผลของมันเองอัพก็ได้นะไอ้คุ้นๆนะครับ ชักข้ามมันไปแล้วกันนะครับเออก็ต้องรอลุ้นนะครับจะเหมือน Anime Fighter หรือเปล่าที่จะมีให้การ มีการอัปเกรดตัวละครที่เป็น speed เป็นระยะเป็น damage อะไรพวกนี้นะครับเออช่างไปนะครับตรงนี้อย่าไปสนใจมันนะฮะเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีเนาะก็จะมีในด้านของ achievement นะครับที่เพิ่มมาให้โหวตอีกทีหนึ่งนะครับ achievement ในเกมนี้คืออะไรก็จะเหมือนเป็น quest นะครับอ่ะก็ทำ quest แค่ครั้งหนึ่งเราก็จะได้เป็นเจ้า achievement ตัวนั้นมาใช้งานตลอดเลยนะครับเป็นค่าความสำเร็จก็ง่ายเรียกเป็น quest กับได้ผลตอบแทนติดตัวมานั่นเองนะครับเหมือนเราไปทำ quest ประมาณว่าเขาก็จะมีเป็นตัวอย่างมาให้ดูเนาะ summon หนึ่งร้อยครั้งก็จะได้เป็นเพิ่มเพิ่มค่า luck มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ kill enemy หรือฆ่ามอนเนี่ยเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนั้นนะครับเหมือนทำ quest แล้วเราก็ได้ผลรางวัลจาก quest อะไรประมาณนี้นะครับเออช่างมันนะครับข้ามไปแล้วก็ในโพลนะครับโพลวันที่สี่เนาะเขาก็จะทำการให้เราเลือกนะครับประมาณว่าอ่าในใน map ของ Anime Adventure เนี่ยเราชอบ cosmetic ตัวไหนมากที่สุดนะครับหรือว่า cosmetic ตัวไหนเนี่ยเท่สุดนะครับก็เผื่อใครไม่รู้ในเรื่องของ cosmetic นะครับที่ขอพูดเสริมนิดหนึ่งนะครับ cosmetic ใน map นี้สามารถล็อกได้แล้วนั่นเองนะครับ cosmetic คืออะไรคือเอฟเฟกของตัวละครที่เราใส่นั่นเองนะครับในช่องแรกเนาะ ปกติก่อน patch หน้านี้นะครับถ้าเราอยากได้เป็นเอฟเฟกของลูรุตแบบพี่นะครับสมมติว่าเรามีตัวนะครับก็ทำการใส่ลูรุตไว้ช่องแรกเนาะแล้วก็กดล็อก cosmetic ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เรามีเอฟเฟกตัวนั้นติดตลอดเนาะโดยที่เราไม่ต้องใส่ตัวแต่ถ้าเรากด unlock แล้วกด unlock ปุ๊บ cosmetic หรือว่าเอฟเฟกการใส่ตัวละครของเราก็จะหายไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ อยากไปแบบรวดเร็วขออภัยนะฮะถ้าลิ้นพันเออเนาะข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ Quality of Life ที่เพิ่มโหวตมาล่าสุดนะครับเรียกว่าล่าสุดได้ไหมเอ่ยน่าจะล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ Quality of Life เนาะ อ่ะนี่ก็จะมีในด้านของ Speed คูณสองนะครับเขาก็จะบอกว่า Unit Boss อ่ะ Unit ของเราแล้วก็มอนนะครับแล้วก็เป็นบอสแล้วก็ wave เนี่ย คูณสองทั้งหมดเลยนะครับเออนี่เลยนะแต่ไม่แน่ใจก็ประมาณเวลาคูณสองนั่นแหละแล้วก็จะมีผลกับ ประมาณว่าใน Infinity Mode อย่างเดียวนั่นเองนะครับเออนี่เลยคูณง่ายๆนะครับก็จะมีเป็นต่อมาก็จะมีเป็นในด้านของอ่า Trait Pity นะฮะ Trait Trait ลักษณะนิสัยหรือว่า Passive การันตีนั่นเองนะครับ Mythic หรือว่า part ลุงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยครั้ง part เหลืองอยู่ที่ยี่สิบห้าครั้งนะครับ part อื่นก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนาะ อ่ะนี่นะครับแล้วก็เกี่ยวมีผลพวงกับแค่ unit ตัวนั้นตัวเดียวก็คือง่ายๆก็ประมาณว่าให้เราสุ่มตัวนั้นเนี่ยตัวเดียวอ่าหนึ่งร้อยครั้งนะครับอันนี้พี่อ่านถูกหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับ เออลองเอาไปแปลดูถ้าพี่แปลผิดขออภัยนะครับ อ่ะแล้วก็มีนี่นะครับเป็น Trait Transfer นะครับก็คือให้เราสามารถโยกย้าย ลักษณะนิสัยหรือ Passive ได้นั่นเองนะครับก็ จะมีราคาบอกประมาณนี้เนาะก็เป็นใช้เพชรในการย้ายเนาะก็ สามพันห้าร้อย gem กับพัดพัดเหลืองนะครับอ่ะแล้วก็เป็นพัดพัดลุงเนี่ยก็จะย้ายหมื่นหนึ่งหมื่น gem เนาะส่วนตัวพี่คิดว่าขึ้นไป ห้าหมื่น แต่ถ้ามีย้ายก็คุ้มนะครับเออประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี บอกว่านะครับ สิบ ครั้งในอัปเดตนั้นเท่านั้นนะครับ ก็คือสมมุติว่าอัปเดต เก้า เนี่ยเราย้ายไป สิบ ตัวครบแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถย้ายได้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าประมาณ สองถึงห้า ครั้งในอัปเดตก็พอแล้วนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นทุกตัวของทุกคนแต่ละคนน่าจะมี unique กันหมดเลยนะครับ รีวิวเป็น unique ได้หมดเลยเนาะ อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไอเดียไอเดียที่เขาคิดมาได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับเกมเนาะเขาก็บอกไว้นะครับ เออ นี่นะครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เขาน่าจะพูดถึงเรื่องการ dupe dupe ตัวอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น game mode ใหม่นะครับ ก็จะมีเป็น Star Remnant Mode นะครับ Star Remnant Mode ก็ประมาณว่าเหมือนลง Infinity เปลี่ยนจากการฆ่ามอน แล้วก็ฆ่าบอสให้ได้เป็น Star Remnant แทนนะครับ แล้วก็ไป wave แบบ สิบ wave ได้เพชร อ่า จากก่อนก่อนเนี่ยเราจะได้ประมาณ แปดเก้า wave ได้เพชร ก็เปลี่ยนเป็น สิบ wave ได้ Star Remnant อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้เนาะ แล้วก็เป็น Boss Rush นะครับ Boss Rush นี่จะเป็นได้เป็นเงินนะครับ บอสก็จะประมาณว่าให้มีมอมีบอสเกิดขึ้นมา แล้วเราทำกับ damage กับบอสได้มากเท่าไหร่นะก็จะได้เป็นทองมานั่นเองนะครับเขาก็จะบอกว่าหนึ่ง daily ticket ต่อวันนั่นเองนะครับเออก็น่าจะมีเอ่อเป็นใบทำ quest มาให้นะครับ อาจจะให้เราเลือกลงระหว่าง Star Remnant Mode หรือว่า Boss Rush ก็ได้เนาะก็จะมีเป็น Sandbox Mode นะครับ Sandbox ก็จะประมาณว่าให้เราเอ่อเทียบกับเอาตัวละครเนี่ยไปเทียบเหมือนประมาณว่า test ตัวละครอ่าสมมุติว่าตัวเนี้ยมี unique แล้วจะเป็นไงนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะถ้ามีตัวนี้เข้ามานะครับ เออ ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับคนทำคอนเทนต์หลาย ๆ ช่องนะครับ แล้วก็จะมีเป็น พี วี พี วี พี Mode นะครับ เออ ก็คล้ายๆเกมเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาถามในเรื่อง Pucci ว่าดีในเรื่องของ ดี พี เอส หรือ ดี พี เอ่อ ability นะฮะ เออ ลิ้นพันละ ก็คนโหวตเป็น ability เยอะนะครับ แล้วก็อยากให้เจ้า Pucci เนี่ยจะทำให้ Pucci เนี่ยอยู่ใน tier Meta Support หรือว่าเป็น Meta ดี พี เอส ก็คนโหวตเป็น Meta Support เพียบเลยอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะใครอยากได้อ่ะเจ้าลิงก์อ่ะไม่ก็ข้อมูลไม่ใช่ลิงก์สิ ข้อมูลจาก map นี้นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ใน Anime Adventure Wiki นะครับนี่เลย ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลครบเลยนะครับ ว่าตัวละครนี้เป็นยังไง ตัวละครนั้นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในโพลล่าสุดนะครับ นี้จะเป็นโพลล่าสุดแล้ว ก็เขาให้เลือกนะครับ อ่ะก็นี่เลย ตัวละครไหนที่เราอยากเห็นนะครับ ให้มันมีแบบอ่า อีโวในอีกขั้นหนึ่งหรือว่าเป็นมี อีโวเข้ามานะครับ อ่ะก็จะมีเป็นผลโหวตมากผลโหวตทั้งหมดมี หก ตัว อ่ะเรียกผลโหวตหกตัวก่อนแล้วกันเนาะ จะมีเป็นเดียโบโลนะครับ เป็นมาดาระนะครับ เป็นโบลี่ อิทาจิ โจรูโน แล้วก็โกคูบูนั่นเองนะครับ ผลโหวตมากที่สุดคือเดียโบโลนั่นเอง รองลงมาก็จะเป็นโกคูบูนะครับ อ่ะอันดับ สาม ก็จะเป็นโจรูโนนั่นเองนะครับ เออเนาะ แล้วก็มาดาระคนก็อยากเห็นเหมือนกัน เพราะมาดาระเอาจริงคนเก่งมากๆนะครับ เพราะว่าในเรื่องมันเป็นตัว bug เลยนะครับสำหรับมาดาระเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คงไม่มีอะไรมากแล้ว เพราะว่าอันนี้มาส่งอัปเดตเฉยๆนะครับ สิ่งที่พี่พูดในในคลิปนี้นะครับ ที่เราดูโพลกันก็มีแค่โอกาสเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ